สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ สอง วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ วันนี้พวกเราก็มาขอรับบริจาคร่วมทำบุญงานวันมหิดล แล้วก็งานทำบุญอาจารย์ใหญ่ครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะฮะวันอังคารหน้าครับผม ก็เราก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ ไปร่วมในงานครับ ซึ่งในงานของเรานี้ก็จะมีพิธีรับมอบโครงร่างท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ สมจิตยอดเสรณีครับ ท่านเป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยของพวกเราครับ กำหนดการในงานนะฮะช่วงเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตรแล้วก็มีโรงทานครับ ซึ่งจะเริ่มประมาณ เจ็ดนาฬิกาครับ และในช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่งฮะก็จะมีพิธีรับโครงร่างท่านอาจารย์ดรสมจิตยอดเสรณีครับ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ เข้าไปร่วมงาน วันมหิดลงานทำบุญอาจารย์ใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ